สวัสดีค่ะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้นะคะกะพาพี่น้องนะคะมา เลี้ยงกบนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งกบนะคะ สังเกตได้จั่งใดนะคะ ว่ากบเริ่มที่จะจำศีลได้นะคะ เริ่มที่จะจำศีลนะคะ พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวเนาะนะคะ พี่น้อง กะ ผู้ใดที่เพิ่นเลี้ยงกบนะคะ ที่เป็นรายใหม่นะคะ หรือว่าเพิ่งจะเลี้ยงหรือว่าเพิ่งจะเข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ มีวิธีนะคะในการสังเกตนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงกบนะคะก็คงจะรู้อยู่นะคะ พี่น้อง แต่ว่าก็มาฟังนำกันเนาะนะคะ สำหรับทาง ลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะ มีวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือนะคะ มื้อใดนะคะที่เรา ให้อาหาร นะคะให้อาหารแล้วกบบ่กิน นะคะบ่แม่นว่ากบป่วยนะคะ พี่น้องประจวบบวกกับว่าช่วงนั้นมันเป็นฤดูหนาวนะคะ นี่ก็คือจะเริ่มต้นนะคะ ในเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาหรือว่ากลางเดือนพฤศจิกานะคะ พี่น้อง ให้สังเกตง่ายๆนะคะถ้ากบบ่กินอาหาร นะคะ ที่เราเอาลงไปแล้วนะคะ มันยังคือเก่านะคะ พี่น้องหรือว่ากินกะในปริมาณที่น้อยนะคะ ก็นั่นหมายถึงว่ากบเริ่มที่จะจำศีลแล้ว นะคะ พี่น้อง เฮากะสิได้ลดนะคะ ปริมาณในการให้อาหารลงนะคะ พี่น้องแล้วก็สังเกตเบิ่ง กบนำว่า มันยังกินปกติอยู่บ่นะคะถ้ามื้อใดกินปะปายหรือว่าบ่กินซะเลยนะคะแล้วก็บวกกับว่าอากาศมันหนาวนะคะกบก็สิบ่กินเหยื่อนำเนาะก็สิบ่กินอาหารนะคะ พี่น้อง นี่ก็คือวิธีสังเกตง่ายๆของลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะแต่ละฟาร์มก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะคะ พี่น้องแต่ว่าของลูกอ๊อดนี่ก็สิสังเกตง่ายๆแค่นี้นะคะบ่ อิหยังมากมายนะคะ พี่น้อง แล้วก็กบเฮานะคะที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เฮาก็สิเอาไว้ใน บ่อ ปูนบ่อซีเมนต์แบบนี้นะคะ ตลอดนะคะ พี่น้องตลอดทั้งฤดูหนาวเลยนะคะ จนกว่าจะเป็นการเพาะขยายพันธุ์นะคะ อีก ปีหน้านะคะ คือปี65ประมาณมีนาเมษานะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะสิมา บอกแล้วก็สิมาแนะนำในการ เก็บรักษานะคะพี่น้องว่าเราต้องเก็บรักษาจั่งใดนะคะ อันนี้เราก็มามื้อนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้เราก็มาบอกว่าวิธีการสังเกตนะคะสำหรับลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะสำหรับกบที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนะคะจำศีลตอนใดนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือช่วงที่ว่ากินอาหารน้อยลงนะคะ เพราะว่าถ้ากบจำศีลนะคะ กบสิบ่กินอาหารสิบ่กินเหยื่อที่เราเกลี่ยที่เราให้ในแต่ละมื้อแม่นบ่พี่น้องนะคะเราก็สิลดปริมาณอาหารลดลงนะคะ แล้วทีนี้เพิ่นก็สิบ่กินซะเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิปกติแล้วเพิ่นจำศีลเพิ่นก็สิบ่กินอาหารเนาะนะคะ เพราะว่าปกติแล้วชีวิตของกบเนี่ยมันจะอยู่ในโพรงในรูนะคะ แล้วก็อยู่ใต้ดินนะคะ แต่ว่าเราเลี้ยงในบ่อซีเมนต์แบบนี้นะคะก็สังเกตง่ายๆก็คือว่าเรื่องของการกินอาหาร สังเกตแค่นั้นนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าตั้งแต่การเพาะฟักไข่กบนะคะตั้งแต่เป็นการอนุบาลลูกอ๊อดนะคะ เป็นกบน้อยเป็นลูกกบนะคะ เป็นกบเนื้อนะคะ เป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่น้องนะคะ มีปัญหาหรือว่าสนใจนะคะ อยากรู้เพิ่มเติมนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบนะคะ พร้อมกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กับพี่น้องนะคะ เกษตรกรผู้ที่สนใจในการเลี้ยงกบนะคะแล้วก็เลี้ยงอยู่ในตอนนี้หรือว่าปีหน้าสิเริ่มเลี้ยงนะคะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรนะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ หากท่านสนใจท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบลงไปในแต่ละคลิปนะคะ และก็ลูกอ๊อดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์และก็แรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ได้มีแรงใจนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ ต่อไปเนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ